เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP นะคะมีการออกแถลงการชี้แจงบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาลทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะปรากฏข่าวสารที่สร้างความสับสนเกี่ยวกับวัคซีนซิโนแวคของในทางโลกออนไลน์โดยระบุบอกว่า CP ถือหุ้นซิโนแวค 15% และ CP อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาล CP ขอแจ้งให้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยมีข้อเท็จจริงดังนี้ค่ะการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเป็นแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เท่านั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับ CP ทั้งทางตรงและทางอ้อม CP ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทซิโนแวค 15% ตามที่เป็นข่าวโดยข้อเท็จจริงผู้ลงทุนคือซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์ของจีนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยในบริษัทซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลเท่านั้น โดยข้อเท็จจริงนะคะผู้ขายหุ้นคือ Sinovac Life Science เป็นบริษัทลูกของบริษัท Sinovac ต้องการระดมทุนเพื่อต้องการขยายกำลังการผลิตวัคซีนซิโนแวคค่ะ ข้อเท็จจริงซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลเข้าไปถือหุ้นใน Sinovac Life Science จำนวน 515 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 15.03% ถือเป็นการดำเนินธุรกิจของบริษัทดังกล่าวเองโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีหุ้นใดๆและไม่ได้มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของในบริษัทซิโนแวคไลฟ์ไซเอนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยในซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลค่ะที่เข้าไปลงทุนผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงไม่มีสิทธิ์ในการบริหารและแทรกแซงการตัดสินใจใดๆในซิโนแวคและเครือเจริญโภคภัณฑ์ขอยืนยันค่ะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมกับการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาลเข้ามาในประเทศไทยอย่างที่เกิดการบิดเบือนในสื่อออนไลน์แต่อย่างใดค่ะ โดยหากพบว่ายังมีการเจตนานำข้อมูลไปบิดเบือนสร้างความเสียหายก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ